เจ เค Series
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Eve อี พี สิบสี่ คังยุนได้ตั้งสติหลังจากที่เผลอทำร้ายร่างกายลาแอลไป และตั้งคำถามกับลาแอลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ยั่วผมได้ คุณสะใจแค่ไหนนะซออึนรู้เรื่องนี้ด้วยไหมคังยุนเขาก็สงสัยอีกว่าลาแอลรู้ว่าจะโดนจับได้ทำไมไม่หนีไปล่ะ และเขาก็นึกออกว่าลาแอลเข้าไปเอาสัญญาเซริกออกมา และได้เดินตรงเข้าไปถามลาแอลว่าสัญญาอยู่ที่ไหน แต่ลาแอลวิ่งหนีออกมา ระหว่างที่วิ่งนั้นลาแอลก็ได้ผลักคังยุนไปกระแทกกับผนังห้องทำให้คังยุนสลบไปลาแอลเธอกำลังจะหนี แต่ก็ชั่งใจกลับมาดูคังยุนว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าด้วยความเป็นห่วงลาแอลได้โทรหาเลขาบอกว่าคังยุนอยู่ที่โรงเรียนสอนเต้นให้มารับไปด้วยฮันพันโนและลุงหน้ายิ้มได้มาที่ห้องใต้ดินเพื่อมาจัดการจางมูนฮีบังคับให้ถอนฟ้องจะได้ไม่ต้องมาตายในนี้ และพยายามเค้นถามจางมูนฮีว่าใครเอาเครื่องดักฟังมาติดไว้ และบอกให้ยอมความไปซะแบบนั้นจางมูนฮีถึงจะรอดออกจากที่นี่โซลากำลังนั่งรอเวลาอยู่ที่ในรถเพื่อที่จะเอาตัวจางมูนฮีออกมาจากห้องใต้ดิน และเลขาคนสนิทก็ได้โทรมาบอกว่าฮันพันโนได้ออกไปแล้ว จากนั้นโซลาก็ลงไปเพื่อที่จะเอาตัวจางมูนฮีไปคืนให้กับลาแอลก่อนเที่ยงคืนตามที่ลาแอลขู่ไว้ เลขาก็ได้อุ้มจางมูนฮีออกมาจากห้องใต้ดิน แต่ในขณะนั้นฮันพันโนกับลุงหน้ายิ้มก็ได้เดินมาเห็นพอดี โซลาและเลขาทำตัวไม่ถูก ฮันพันโนสั่งให้วางลง และนำกลับไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้ แต่โซลาก็ไม่ยอมเพราะต้องเอาตัวไปให้ได้ เธอไม่ต้องการที่จะหย่าซึ่งมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ไม่ต้องหย่ากับสามี ระหว่างที่พ่อลูกกำลังทะเลาะกันอยู่ จางมูนฮีก็พยายามที่จะคลานหนีออกมา แต่ว่าลุงหน้ายิ้มได้เห็นพอดี แล้วก็ลากตัวจางมูนฮีกลับมาที่เดิม ด้วยความวุ่นวายนั้นฮันพันโนได้เอาก้อนหินฟาดไปที่หัวจางมูนฮีอย่างแรงทำให้จางมูนฮีเสียชีวิตทันที ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็อึ้งกับสิ่งที่ฮันพันโนทำแต่ไม่ทันได้ตั้งตัวซออื่นก็นำทีมตำรวจมาถึงบ้านฮันพันโนเพราะได้รับรายงานจากลาแอลว่าจางมูนฮีอยู่ที่นี่ฮันพันโนเลยสั่งให้ลุงหน้ายิ้มทำตัวให้ปกติและไปรับนางซออื่นก่อน ส่วนโซลาและเลขาให้นำศพจางมูนฮีลงไปซ่อนในห้องใต้ดิน ซออื่นได้มาถึงบ้านฮันพันโนและสั่งให้ตำรวจกับเลขาของเขาเข้าไปค้นบ้านฮันพันโนพอรู้มาว่าจางมูนฮีถูกนำตัวมาที่นี่ แต่ลุงหน้ายิ้มก็ห้ามไว้ ด้านฮันพันโนเองก็บอกว่าไม่ถูก หมายค้นก็ไม่มีมากลางดึกแบบนี้อีก ซออึนสวนกลับไปทันทีที่มาก็เพราะไม่ได้กลัวอะไรนะ แล้วก็สั่งให้ลูกน้องค้นต่อโดยไม่ต้องสนใจอะไรตำรวจและเลขาต่างแยกกันไปค้นหา แต่ค้นยังไงก็ไม่เจอสุดท้ายซออึนเขาก็เลยต้องกลับก่อน ก่อนที่จะกลับก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า ให้เอาตัวจางมูนฮีคืนมาซะดีๆก่อนที่จะเป็นเรื่องใหญ่ราแอลได้มาหาซออึนที่บ้าน ซออึนบอกไปว่าเขาได้ไปค้นบ้านฮันพโนแล้วนะ แต่ก็ไม่เจอตัวจางมูนฮี ราแอลก็บอกซออึนเช่นกันว่าคังยุนได้บุกเข้าไปในห้องลับของเธอ และรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ตอนนี้โซราโดนพ่อลงโทษอย่างรุนแรง ทั้งตีทั้งซ้อมด้วยไม้หน้าสาม และขังไว้ในห้องใต้ดินแทนจางมูนฮี ลุงหน้ายิ้มก็ได้แต่บอกว่าจัดการจางมูนฮีเรียบร้อยแล้ว การจัดการที่ลุงหน้ายิ้มทำก็คือ เอาศพจางมูนฮีใส่กระเป๋า แล้วโยนทิ้งน้ำคนหาปลาไปเจอเข้าก็ได้แจ้งกับตำรวจหลังจากที่ได้รับรายงานตำรวจก็โทรแจ้งลาแอลว่าจางมูนฮีเสียชีวิตแล้วเมื่อลาแอลรู้ว่าจางมูนฮีเสียชีวิตเธอรีบตรงไปดูที่ศพของจางมูนฮีทันทีลาแอลเสียใจที่จางมูนฮีต้องมาตายจากไปอย่างน่าสงสารเธอร้องไห้อย่างหนักโดยที่ระหว่างที่ลาแอลเสียใจนั้นซออึนก็คอยอยู่ข้างๆเธอหลังจากยืนยันตัวตนศพแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้มอบสิ่งของของจางมูนฮีที่ใส่ก่อนเสียชีวิตให้กับลาแอลลาแอลได้เปิดดูกล่องก็พบกับเครื่องดักฟังฉุกเฉินที่จางมูนฮีเปิดไว้ในกระเป๋ากางเกงลาแอลเลยได้มาเปิดฟังทันทีที่ห้องลับและได้รู้ความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับจางมูนฮีว่าผู้ที่ฆ่าและทำร้ายจางมูนฮีคือใครและจางมูนฮีต้องเจออะไรบ้างก่อนที่จะเสียชีวิตในที่สุดลาแอลก็ได้รู้แล้วว่าแม่จริงๆของเธอต้องตายยังไงและใครเป็นคนทำให้ตายซึ่งนั่นก็คือโซราโซราเธอเป็นคนจับตัวแม่ลาแอลไปขังลืมให้อดตายที่ห้องใต้ดินนั้นเพื่อกำจัดให้พ้นทางตอนที่งานแต่งงานโซรากับคังยุนและลุงหน้ายิ้มก็เป็นคนเอาศพแม่จริงๆกับจางมูนฮีใส่กระเป๋าแล้วไปทิ้งแม่น้ำที่เดียวกันตอนนี้ลาแอลรู้ความจริงทั้งหมดแล้วรู้ว่าฮันพันโนลุงหน้ายิ้มและโซราคือคนที่ทำให้เธอต้องเสียทุกอย่างไปโซราที่โดนขังอยู่ในห้องใต้ดินห้องที่มีแต่คนตายเธอก็ได้เกิดอาการหลอนเห็นคนที่เธอเคยฆ่าเห็นจางมูนฮีเดินเข้ามาหวังจะทำร้ายเธอและเห็นลาแอลที่มาเยาะเย้ยบอกว่าให้ตายในห้องนี้ซะโซราเธอตะโกนโหวกเวกโวยวายร้องไห้เสียงดังเลขาคนสนิทของเธอได้เข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงโซราขอร้องว่าให้พาเธอออกจากห้องนี้ทีไม่งั้นเธอต้องตายแน่ๆโซราเลยบอกให้แจ้งรถพยาบาลเอารถมารับเธอสิแบบนั้นพวกเราถึงจะปลอดภัยด้วยความเป็นห่วงโซราเลขาคนสนิทก็ได้เรียกรถพยาบาลมารับโซราไปเพื่อให้ได้ออกจากห้องใต้ดินโซราจึงรอดออกมาจนได้คังยุนที่ตอนนี้นั่งคิดทบทวนเรื่องที่ลาแอลทำอยู่ว่าทำไมถึงทำกับเขาเลขาก็ได้เข้ามาแจ้งว่าจางมูนฮีเสียชีวิตแล้วเมื่อเขารู้แบบนั้นก็ได้ตรงไปที่งานศพเมื่อไปถึงที่งานศพคนก็ต่างมองเขาเพราะเขาอาจจะเป็นต้นเหตุให้จางมูนฮีตายแต่คังยุนก็ไม่ได้สนใจได้เดินตรงไปที่ห้องจัดงานก็ได้พบกับลาแอลที่นั่งร้องไห้อยู่คังยุนเดินเข้าไปหาลาแอลเพื่อที่จะแสดงความเสียใจและจะบอกลาแอลว่าเขาไม่รู้เรื่องที่จางมูนฮีตายแต่ด้วยความเสียใจที่ลาแอลมีอยู่ตอนนี้เธอก็ไม่ได้ฟังอะไรในสิ่งที่คังยุนพูดแต่เธอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเสียงตอนที่จางมูนฮีโดนทำร้ายและเสียงคำสั่งของฮันพันโนว่าให้เอาศพแม่เธอไปทิ้งให้คังยุนฟังและสั่งให้คังยุนกลับไปซะและให้รอฟังว่าเธอจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคังยุนได้เดินคอตกออกมายืนที่หน้างานและพลางคิดไปถึงเรื่องศพที่โซราเคยฆ่าก็ได้คิดว่ามีคนขับรถบรรทุกเคยมาขอเงินจากเขาบอกเขาว่าโซราจ้างให้เอาศพไปทิ้งจริงๆแล้วมันคือศพของแม่ลาแอลภรรยาของเจ้าของเซริกเก่าแต่ตอนนั้นโซรากลับบอกเขาว่าโซราแค่ขังไว้ตอนงานแต่งงานเพื่อไม่ให้มาวุ่นวายในงานแต่งงานแล้วจะปล่อยตัวไป แต่เธอดันมาป่วยตายซะก่อนเลยต้องจัดการศพแบบเงียบๆมันเป็นอุบัติเหตุโซราขอให้คังยุนทำเป็นไม่เห็นไปในครั้งนั้นแต่ตอนนี้คังยุนได้รู้แล้วว่าโซราโกหกเรื่องทั้งหมดมันไม่จริงความจริงแล้วโซราฆ่าแม่ลาแอลและเอาบริษัทของลาแอลมาให้เขาเพื่อหวังจะแต่งงานกับเขาโซราที่หนีออกมาจากพ่อได้ก็มาหาคังยุนที่บ้านเมื่อคังยุนเห็นโซราที่บ้านก็ได้ให้โซรากลับไปซะคังยุนได้ถามโซราไปว่าผู้หญิงที่เคยขังไว้ตอนนั้นคือแม่ของลาแอลเจ้าของเซดิกเหรอจางมูนฮีเธอก็เป็นคนฆ่าเหรอโซราที่ได้ยินคำถามแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออกเพราะว่าเธอเป็นคนทำจริงๆและคังยุนก็รู้ความจริงแล้วโซราเธอคุกเข่าขอร้องให้คังยุนให้อภัยเธอได้ไหมถ้าเธอไปจากที่นี่พ่อก็ต้องเอาเธอตายเหมือนกันเธอไม่มีที่ไปเธอก็เกลียดพ่อเหมือนกันเธอไม่ได้ขอคืนดีกับคังยุนเธอแค่ขอหลบอยู่ที่นี่ต่อได้ไหมโดยความที่โซราคือแม่ของลูกคังยุนคังยุนเขาเลยทำเงียบไปเพราะเห็นแก่ดาบีตอนนี้สมาชิกกลุ่มฟ้องร้อง แอล วาย พวกเขาต่างก็กังวลว่าจะทำยังไงต่อไปเรื่องฟ้องคดีในขณะนั้นเองราแอลก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยแบบจริงจังราแอลเปิดเผยตัวตนของตนเองที่เป็นลูกสาวของอีแทจุนเจ้าของเซดิกและได้ส่งอีเมลแจ้งนักข่าวทุกสำนักว่าเธอจะเป็นตัวแทนผู้ตกเป็นเหยื่อ แอล วาย โดยหลักฐานทั้งหมดเธอจะนำไปศาลวันพรุ่งนี้เธอจะทำให้โลกรู้เบื้องหลังความชั่วนี้ว่ามันเป็นยังไงและจะให้ความร่วมมือกับสื่อสามีเก่าราแอลได้กลับมาถึงเกาหลีแล้วเพื่อมาเข้าพบกับอัยการตามหมายจับคดีโกงเงินบริษัทฮันพันโนก็ได้มาดูโซราที่ห้องใต้ดินแต่ก็ไม่พบเขาเลยจะลงโทษเลขาแต่ลุงหน้ายิ้มได้เดินเข้ามาก่อนเพื่อที่จะแจ้งเรื่องที่ราแอลเป็นตัวแทนคนใหม่ที่จะทำการฟ้อง แอล วาย แทนจางมูนฮีฮันพันโนเขาถามกลับไปว่าใครคือราแอลลุงหน้ายิ้มเลยบอกไปว่าราแอลคือลูกสาวของอีแทจูนวันพิจารณาคดีครั้งแรกก็มาถึงราแอลได้มาถึงที่ศาลและมีนักข่าวมาทำเรื่องนี้เป็นจำนวนมากลุงหน้ายิ้มกับเลขาคนสนิทของโซราก็มารอดูหน้าว่าอีราแอลคือใครลุงหน้ายิ้มได้เจอโซราก็งงว่าทำไมคิมซอนบินคือราแอลล่ะและได้นึกถึงเด็กสาวที่เขาเคยทำร้ายตอนนั้นแท้จริงแล้วมันคือราแอลนี่เองราแอลเธอกำลังจะเดินเข้าไปในศาลก็ได้เห็นลุงหน้ายิ้มมองเธออยู่เธอก็หันไปมองพร้อมกับยิ้มอ่อนให้อย่างผู้ชนะยิ้มให้เหมือนที่เขาเคยทำกับเธอตอนนี้เรื่องที่ราแอลเป็นผู้นำการฟ้องร้องได้ออกข่าวไปทั่วคังยุนและโซราก็ได้เห็นข่าวเช่นกันโซราได้พูดขึ้นมาว่านี่มันไม่ใช่นางโรคจิตแล้วแต่นางนี่มันคือปีศาจหลังจากที่ราแอลได้ขึ้นพิจารณาคดีเรียบร้อยแล้วสมาชิกที่ร่วมกันฟ้องก็เข้ามาขอบคุณราแอลที่มารับช่วงต่อและช่วยให้การฟ้องร้องได้ดำเนินต่อไปราแอลกำลังจะกลับเธอก็ได้มองไปเห็นลุงหน้ายิ้มที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่เธอได้ตั้งใจที่จะขับรถเข้าไปชนลุงหน้ายิ้มเมื่อลุงหน้ายิ้มเห็นราแอลขับรถพุ่งมาที่เขาเขาก็หลบได้อย่างเฉียดฉิวแต่ราแอลไม่หยุดเธอได้ถอยหลังไปเหยียบขาลุงหน้ายิ้มเต็มๆเขาร้องด้วยความเจ็บปวดราแอลเดินมาดูและได้เหยียบไปที่ขาซ้ำอีกแต่ระหว่างที่เธอกำลังพูดนั้นสามีเก่าเธอได้เดินมาหาเธอเรียกชื่อราแอลว่าที่รักราแอลเธอบอกทันทีว่าอย่ามาเรียกแบบนั้นฉันขยะแขยงฉันชื่ออีราแอลและนายก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเซดิกเหมือนกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยแล้วก็ให้เอาลูกนาย ออกจากชีวิตฉันซะแล้วลาแอลก็เดินออกไปซออึนได้มาออกรายการทีวีได้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่ได้เข้าร่วมประชุมการทูตเนื่องจากเขาโดนลอบทำร้ายกลางดึกก่อนที่จะมีการประชุมนักข่าวที่อยู่ในห้องส่งต่างอึ้งเมื่อได้รู้ความจริงนั้นซออึนเขาได้พูดออกสื่อไปว่าคนที่ทำร้ายเขาก็คืออดีตนายกเกาหลีซึ่งพวกนั้นต่างทำการทุจริตใช้ความรุนแรงฆาตกรรมเขาตั้งใจที่จะลงโทษพวกนั้นมีเป้าหมายทั้งหมดสี่คนฮันพันโนที่ได้ดูข่าวอยู่นั้นก็โกรธซออึนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลขาคนสนิทของโซราก็เดินเข้ามารายงานอีกว่าทางสำนักงานกฎหมายต้องการจะยกเว้นการฟ้องหย่าของโซราเนื่องจากการฟ้องร้องของแอลวายและหัวหน้าเลขาซออึนมันมากเกินกว่าพวกนั้นจะรับมือได้เลยขอยอมแพ้คังยุนที่ตอนนี้ขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานไม่ยอมกินข้าวกินน้ำด้วยความเป็นห่วงโซราก็เอามาให้แต่คังยุนทำเมินเหมือนโซราไม่มีตัวตนแล้วก็เดินออกจากบ้านไปเขาได้เข้าไปหาราแอลที่สำนักงานกฎหมายเพราะต้องการที่จะคุยกับราแอลตัวต่อตัวเมื่อราแอลเห็นคังยุนมาก็ไม่ได้สนใจคังยุนเดินเข้ามาหาราแอลบอกว่าเขาต้องการรับผิดชอบค่าเสียหายที่เซริกต้องการทั้งหมดเองให้ราแอลหยุดสงครามครั้งนี้เถอะเพราะมันเจ็บปวดที่ต้องเห็นความรักที่เขาให้กับราแอลเป็นเรื่องตลกเขาไม่อยากทำร้ายราแอลเพื่อเอาตัวรอดพร้อมกับคุกเข่าขอร้องราแอลราแอลมองกลับมาแบบนิ่งๆและคุกเข่าตามเหมือนที่คังยุนทำแล้วถามกลับไปว่าคุกเข่าแบบนี้มันวิเศษตรงไหนหรอฉันก็ทำได้คำขอโทษที่แท้จริงมันก็คือให้ทำในสิ่งที่ฉันต้องการซึ่งก็คือให้พวกคุณตายให้หมดให้เหมือนกับพ่อแม่และอาจารย์จางมุนฮีต้องเจอถ้าใครไม่ยอมตายคุณก็ต้องฆ่าพวกนั้นให้หมดแล้วคุณก็ฆ่าตัวตายซะมันถึงจะจบราแอลตอบคังยุนไปอย่างเลือดเย็นและได้ถอดแหวนทิ้งต่อหน้าคังยุนแล้วเธอก็เดินออกมาจากห้องนั้นแต่พอออกมาจากห้องนั้นลาแอลเองเธอก็มาแอบร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่ทำไปเพราะเธอก็ยังรักและเป็นห่วงคังยุนอยู่ตอนนั้นเองซออึนก็ได้เห็นลาแอลร้องไห้อยู่เขาก็ได้เดินเข้าไปปลอบใจลาแอลแต่เธอก็พางเห็นคังยุนกำลังลงลิฟต์ไปหาโซราที่ยืนรออยู่ชั้นล่างลาแอลเห็นแบบนั้นยิ่งแค้นไปอีกเพราะคิดว่าคังยุนร่วมมือกับโซรามาขอร้องลาแอลให้หยุดลาแอลทุบกระถางต้นไม้และเก็บเอาเศษกระถางถือลงไปเพื่อหวังจะทำร้ายทั้งสองคนนั้นซออึนรีบวิ่งตามลาแอลมาเพื่อห้ามคังยุนที่ลงมาเจอโซราก็แปลกใจว่าทำไมโซราถึงมาอยู่ที่นี่โซราพูดให้คังยุนหยุดไม่ต้องไปขอร้องลาแอลแล้วคังยุนถามโซราว่าทำไมทำแบบนี้ล่ะแม่ดาบีคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแล้วนี่ทีนี้ก็ควรปล่อยผมไปได้แล้วคังยุนตอนนี้พูดอะไรไม่ออกมึนงงไปหมดก็ได้แต่ยอมรับในสิ่งที่เขาเคยทำมาลาแอลได้เดินมาเห็นคังยุนกับโซราคุยกันและดันไปได้ยินสิ่งที่คังยุนพูดว่าในชีวิตเขามีสิ่งเดียวที่ต้องการถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกกำหนดมาให้รักกับลาแอลเขาก็หวังว่าลาแอลจะจดจำเขาไว้ด้วยความรักเมื่อลาแอลได้ยินแบบนั้นไอสิ่งที่เธอคิดจะทำตั้งแต่ตอนแรกเธอก็อ่อนลงซออึนที่คอยอยู่ข้างๆก็ได้แต่เอาผ้าเช็ดเลือดไม่ให้ไหลไปมากกว่านี้และก็บอกลาแอลว่าอย่าไปฟังนะลาแอลเธอจะฟังไม่ได้นะเพราะซออึนเขาก็กลัวใจลาแอลเหมือนกัน สุดท้ายแล้ว แม้ว่าทั้งสองอยากจะรักกัน แต่มันไม่ได้มีแค่ความรักที่เกิดขึ้น มันคือโศกนาฏกรรมความรักของพวกเขาทั้งคู่สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามรับฟัง อี พี ต่อไปกันด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ